ครับสำบายดีช่วงบ่ายๆขณะนี้ทางเจ้าภาพโดยการนำของคุณแม่คำกองอุทานนตรีและลูกๆหลานๆก็คือคุณจารุวรรณอุทานนตรีวงเล็บคุณน้องและคุณเหมียวคุณเล็กคุณนุ่มคุณนาง คุณชวีอาจมนตรีพี่น้องป้องไปเฮา นะครับ กำลังแห่ขบวน องค์มหากฐินและแห่นาค นะครับ มีนาคมังอุปสมบทลูกๆหลานๆของเจ้าภาพ เฉลิมฉลองสมโภชองค์มหากฐินน้ำซีนาค โอ้ยบ้านละกันละประพฤกอยากเป็นเด็กน้อยขึ้นเด่นฮ้อเนาะ <laughs>
คือเสียงผู้เบาเนี่ย
ช่วงนี้ก็ขบวนกำลังเดินทางมาจากหมู่14ตั้งขบวนอันยาวเหยียดมาจากหมู่14มาฮอดสามแยกบ้านคุณนายลุยกีฬาลานค้า ย่างคำหมู่ที่หนึ่ง ริมหนองบัวข้างอาคารอเนกประสงค์ของย่างคำหมู่ที่หนึ่ง นะครับ ทางเจ้าภาพก็มีคุณพ่อเคนโอ้หลาย <laughs> โอ้บ่แม่นญาติเด็กน้อยเด้อผู้เฒ่าก็ญาติ ผู้สาวผู้บ่าวก็ญาติคือกันละกันละประพฤกษ์นี่ก็เอิ้นหยังก็เจ็ดนาคกันละประพฤกษ์แล้วมางานศพเนาะโอ้ยก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศมวลซื่นจะน้อยก็เดี๋ยวพบพ่อว่าขบวนฟ้อนลำ ของกลุ่มแม่บ้านสี่หมู่บ้าน กำลังมาฮอด อันนี้นาคแรก หลานชายของคุณแม่คำกอง พุทธานุนตี บวชสมโภชองค์มหากฐินให้ปู่ <laughs> เจ็บเอาเลยเจ็บเอาเลยเจ็ดนาคฮอดพี่ผลดีดอกกันพี่นา ครับผลดีอยู่ ขบวนนาค ผ่านไปแล้วนาคหนึ่งเหลืออีกอยู่สามนาค เพราะว่ามีนาคที่เขาอุปสมบทนะพัทธสีมาวัดสวรรค์ของข้าเฮาสี่องค์สี่นาคพี่น้องแรงนี่เนาะ มาเบิ่ง เสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่เวทีก็อลังการงานสร้างแล้วเสียงอีสาน โดยการนำของคุณแม่นกน้อยอุไรพรมือแรงนี่ละเจอกัน โปรดิวเซอร์ใหญ่ผู้กำกับกับคุณดิวธีรพัฒน์
เดี๋ยวมาพี่เนี่ย ไก่เนี่ยยังพี่เนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นประเพณี
บ่ฮอดเดี๋ยวไม่เนี่ย
เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียม ครับ ผู้หมันกับหมันเนาะพี่น้องเนาะหมันเจ็ดหน้าก็ได้ <laughs> เบิ่งกันเด้ออย่าเอาหัวตำกันเด้อโอ้เนาะ เรียกรถเด้อบอกเด้อพ่อลุงแหวนเด้อ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วย รถ <laughs> เอาเสียเล็กกับมันลูกเดียวว่ามีโศกมีเศร้าหรอกชลชาติเขา ครับเอาอาจจะยาวจังน้อยด้วยพี่น้องผมจะถ่ายให้เต็มช็อตเลย ครับนั่นคุณเหมียว แม่ของเจ้านาค <laughs> นั่งอยู่ข้างเจ้านาคโอ้ยบุญบ่มีเนาะ <laughs> โอ้เทศกาลบุญมหากฐินอีก5 มื้อก็เบิดเขตกฐินพี่น้อง บุญกฐินมีเหลืออีกแค่5 วัน วันเพ็ญเดือน12 15 ค่ำก็โอเค <laughs> ก็เบิดเขตกฐินแล้วพี่น้อง นี่นะขบวน เจ้านาคที่3 <laughs> จากนั้นก็ ที่สี่ น้ำแข็งนั่น เอาญาติเอา โอ้เป็นตะวันเนาะ ว่าละโอ้เป็นแม่ใหญ่หญิงเพื่อญาติของเจ้านาค นาคสุดท้าย อันนั้นนาคหลวงแม่เจ้านาคก็นั่งทั้งหลังนาค อันนี้นาคน้อยสุดท้าย หลานชายของคุณแม่ คำกองวุฒานุตีนี่ละบวชสมโภชในงานกฐินเพิ่นโอ้คุณนายรุจิลาก็ได้ <laughs> คำคุณคำคุณเอา ติดตามด้วยขบวนสุดท้ายคือขบวนฟ้อนรำสมโภชในงานมหากฐินของคุณแม่คำกองที่หมู่บ้าน เดี๋ยวก็มาฮอดพี่น้องเดี๋ยวก็มาฮอดเนาะ <laughs> โอ้ยมวนตื่นหัวเจ้าความสุขก็หาได้จากนี่แหละพี่น้อง มันสุขอยู่ที่ใจไม่สุขอยู่ที่อื่นหรอก มันมีขายตามท้องตลาดความสุข เอาเบิ่งกันแลกกันเด้อรถลาเขาก็ได้ <laughs> เบิ่งกันแลกกัน ว่าอะไรแม่คู่อาดอ่ะ แม่คู่อาดน้ำแข็งหน่อยโอ้น้ำแข็งบริการก็มี ขบวนฟ้อนลำของคุณแม่บ้านกำลัง ที่ผ่านร้าน รุจิลาพาณิชย์เขา ร้านคุณนายจอยเขานี่คุณนายจอยเขานี่ละ <laughs> ขบวนเจ้านาค สี่นาคกับพันไปแล้วพี่น้องเหลือขบวนฟ้อนลำขบวนมวลซื่นหัวแซว
เอ้ยเหมือนเสียงตก
แม่บ้านสี่หมู่บ้าน เพิ่นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพี่น้อง
มา
อาจสิยาวจะน้อยเด้อมื้อนี้ <laughs> พอผมจะถ่ายให้เบิด ให้จบกระบวนการเลยม้วนเดียวจบเลย ว่าผมยางบ่ได้ อยู่กับหม่องได้อยู่ <laughs> ไปบ่ซ่ามาบ่เก่งคือเก่าพี่น้องบ่ดองดองคือตะกี้
จ้าแต่มานาตกมาหามีของ
เอาไทยเอาทางนี้น้ำนั่นจ้า เนี่ย
มาเด้อ
สัตว์ว่ามีมวนพิมพ์คือสมัยโบราณไหม <laughs> อ้าวมวนตื่นท้องแท้ครับเทศกาลบุญมหากฐิน เจ้าภาพแม่คุณแม่บุญกองอุทานนตรี คุณ ดาลุวันอุทานนตรีหรือว่าคุณน้อง คุณเหมียวคุณนุ่มคุณเล็ก พร้อมกับพี่น้องชาวยางคำของเขาสมทบผ้าป่า ร่วมกับ องค์มหากฐินคุณแม่กองเขาอีกนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นการฟ้อนรำอย่างสวยงามตระการตา ของกลุ่มแม่บ้าน สี่หมู่บ้านพี่น้องสี่หมู่บ้านเด้อ รวมเกือบ200ชีวิตพนละพี่น้อง <coughs> ทั้งหน้ากับแม่สารวัตรอำไพ อาจมนตรีแล้วก็คุณแม่ซีดีกีกองลูนแม่บุญหนักอาจมนตรี ทีมหน้าที่พี่น้องเห็นสวยงามฟ้อนนี่นี่ละ แกนน้ำใหญ่ย่านใดกับเพิ่นนั่นละสามคนนี่ละ น้องผู้นั้นกับทีมงานเพิ่นเบิด ครับเป็นการฟ้อนรำที่สวยงามอลังการอันดับหนึ่งมาแล้วจากจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง
ที่สองบ้านเลขที่
มาบ่ครบทีมมาไหนยากเกี่ยวเขาซั่น
ตำบลอำเภอไทรมาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 090 045 0607 0876399668 คุณพ่อผู้ใหญ่สำโรงอต้องพล
<laughs> โอ้เป็นตะมวนค่ะ เอ้า มันสิเสื้อซ่า <laughs> อันนี้คือกระบวนฟ้อนรำ เบิดยกแล้ว โอเคครับตรงนี้